สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวโทรศัพท์นะคะ อันนี้ตัวเป็นตัว AC2 นะคะ AC2 5G นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่ากล้องสวยนะคะ กล้องสวยมาก กล้องสวยนะคะ กล้องสวยบอกเลยว่าแบบเลิศมากนะคะ ดูอันนี้เป็นตัวกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าถือว่าสวยนะคะ ถือว่าเลย ตัวนี้เป็นตัวกล้องหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกล้องหลัง A42 5G นะคะ A42 5G นะตัวนี้เป็นตัวกล้องหน้านะคะ เวลาเราเข้าที่มืดนะคะ เวลาเราเข้าที่มืดหรือว่าแบบแสงช่วยนะคะ แสงช่วย แสงช่วยปรับแสง อันนี้เข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านปรับแสง ปรับแสงช่วยนะคะ ปรับแสง นี่ สวยค่ะ กล้องหลังก็สวยนะคะก็จะเห็นแบบสว่าง มันก็จะเป็นแบบสว่างสว่าง นะ ก็จะเป็นแบบสว่าง โอเคค่ะ